โอเคครับก็นั่งล้างแตงนะครับ แล้วก็อธิบายนิดนึงเนาะที่บ้านปลูกอะไรบ้างครับ แตงที่บ้านนะครับจะปลูกด้วยกัน3แบบนะครับ3แบบด้วยกัน3,000นะฮะเขาเรียกชาวบ้านเรียกว่าเป็นพันนะฮะ 3,000ด้วยกัน แต่ละพันก็จะมี ความเขาเรียกว่าคนหน้าตาเนาะหน้าตาที่ต่างกัน แล้วก็ความสวยงาม ความ สวยงามเนาะก็ต่างกันเพราะฉะนั้น แล้วก็ความอร่อยเนาะ อร่อยก็ความอร่อยก็ต่างกันแล้วแต่ชอบว่าใครชอบพันธุ์ไหนแล้วก็รสชาติไหน มันก็มีรสชาติหวานเนาะหวานเปรี้ยวแล้วก็ รสชาติปกติ <laughs> อันนี้คือแนะนำนะฮะอันนี้คืออธิบายนะฮะ ทีนี้ แต่ละพันธุ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ปั๊บ อันนี้ ผมก็เอามาทำเป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างเป็นจับคู่กัน ตัวอย่างเนาะมันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แต่เป็นพันธุ์ 3,000 นี้นะครับมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ทีนี้เรามาดูที่พันธุ์แรกนะฮะ โอเคจะเห็นได้ว่ามีอยู่ 3,000 นะจะเรียงอย่างนี้นะจากนั้นเรามาดูจากซ้ายมือนะครับซ้ายมือของเราก็จะเป็น เป็นลายอย่างนี้ ลูกสีเหลืองๆหรือว่าลูกที่มีลายนะฮะลายอยู่ตรงกลาง อันนี้ ถ้าเป็นที่บ้าน ถ้าภาษาทางบ้านนะจะเรียกว่าดีปา ดีปาเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าแตงไทยแตงไทยหรือไม่ก็ คล้ายๆเหมือนเมลอนนะครับ เนื้อข้างในจะประมาณนั้นเลย อันนี้นะครับ ก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แล้วก็หลากสีก็จะมีสีเขียวกับ ขาวสีเขียวขาวแล้วก็เหลืองขาวนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เสร็จไปแล้วครับ ต่อมาอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆมันออกเป็นสามเหลี่ยม แตงนี้เอาจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้แตงเนี้ยจะเรียกว่าแตงเปรี้ยวนะครับหรือ ภาษาชาวบ้านเรียกว่า ดีเกา ดีเกา เป็นภาษาทางบ้านนะฮะอันนี้แตงเปรี้ยวนะครับรสชาติเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มันจะเปรี้ยวมากตอนที่มันแก่มากนะครับยิ่งแก่มากยิ่งเปรี้ยวมากนะครับ <laughs> รสแล้วก็จะมีอยู่ อันนี้อาจจะมีอยู่2แบบด้วยกันแบบที่เป็นสามเหลี่ยมกับแบบที่เป็น วงรีก็คือตัวนี้ อันนี้คือแบบที่เป็นวงรีแล้วก็เปรี้ยวมากเพราะว่ายิ่งแก่มากก็คือยิ่งเหลืองมากก็คือจะยิ่งเปรี้ยวมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันที่3นะ อันที่3อันนี้เป็นแตงทั่วไปนะครับแตงทั่วไปที่ทางบ้านปลูกไว้ กิน ซึ่งแตงเนี้ยภาษาทางบ้านจะเรียกว่าดินจัว ดินจัวหรือว่าแตงเขียวนั่นเอง มันจะมีอยู่ขนาดไซส์เนาะแล้วแต่ว่า โอ้ยเลือด โอเค มันจะมีอยู่3ไซส์อ๋อมันจะมีอยู่เป็นขนาดไซส์เนาะยิ่งแก่มากก็จะยิ่งอร่อยแล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในเนาะเราสามารถเอาออกแล้วก็ไปปลูกต่อได้นะครับ ส่วนความใหญ่ แล้วก็ความยาวนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลแล้วก็เอาใจใส่มากแค่ไหน <laughs> ไม่ถึงแตงนะไม่ถึงแตงเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ความอร่อยมันก็ต่างกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นต้นเนาะต้นที่ปลูกแล้วรู้สึกว่าจะสมบูรณ์อ่ะจะทำให้ตัวลูกอ่ะลูกแตงที่ออกมานะครับจะทำให้แตงอ่ะดก จะทำให้แตงอ่ะดกแล้วก็ลูกใหญ่อย่างนี้ครับวิธีกินก็ง่ายมากครับก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ปอกเปลือกแล้วก็กินดิบๆนะครับก็ได้หรือว่าอาจจะไปทำเป็นพวกแกงพวกนี้เนาะเอากินก็ได้นะครับ โอเคก็สำหรับการ อธิบายแตงก็มีประมาณนี้นะครับ